นี้
แม่น
อืมแต่ว่าแม่แม่เดียวกัน
โดย
โอ้พ่อน่ะลูกพ่ออันที่เลี้ยงเจ้านี้ แล้วมีลูกจักคนก็พ่อเพิ่นก็ลืม
บ้านก็สี่ทรงจำ
ก็เลยว่าเฮือนหลังนั้นน่ะสิปะให้น้อง
โดยป้าให้น้อง
เออเป็นดินตัวนั้นน่ะ มันเป็นดินมูลบ่หรือว่า
ดินมุ่นแม่
อ๋อเป็นดินมูลแม่เลยเจ้าตั้งเฮือนหลังนั้นขึ้นเลยสิปะให้น้องเลยแหละเฮือนหลังนั้นน่ะจักคนสิได้อยู่วันนี้คันว่าเฮ็ด
ก็
อ่าเปิดภาพมาอีกแล้วพี่น้องไผก็คือสิจำได้เนาะอ่าว่ามาใส่อากาศสบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะพ้อกันคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อแวะมาหาปีใหม่อีกก่อนพี่น้องเอ้ยอากาศทักทายสบายดีเนาะเก่าคือเดิมพี่น้องกับบรรยากาศอ่าก็มีแสงแดดแน่มานี่นะ อ้าตัว ไปใส่บดดีนี่ทั้งสาวเตียวกับผู้ ล็อกประตูตีแมวพี่น้องเอ้ยบ่อยู่เฮือนซ้ำว้ายนุ่งส่งได้อีล่ะ เออนุ่งส่งนุ่งส่งกัน ให้เรานุ่งเครื่องให้ก่อนพี่น้องอากาศหนาวก็บ่นุ่งส่งเสื้อให้ลูกให้หลานโอ้ยจักเป็นจังใดบุ <laughs> เออ บ่นุ่งเสื้อนุ่งแพมีแต่คนบ่นุ่งส่ง อากาศมันลมมันหนาวพี่น้องสเตลก็บ่อยู่เฮือนเนาะเราไปทางใดเด้อบัดนี้ มาแวะเราบ่ได้อยู่เนาะ อืมอืมอืม ไปใส่เบิดมิดอ่อนซ้อนใส่ม้อยพี่น้องเอ้ยพูดแหละว่าสิไปอัน บ้านสาวน้อยพิการพี่น้องสบุญผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะเข้ามา เล่นมาเยี่ยมมายามเนาะอ่าไม่เอ้ย ฮะถูกกันลูกถูกกัน ไม่ ไม่เอ้ย นี่นี่นี่เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งนมเฮียนี่ถูกกันลูกถูกกันถูถูนี่ถูถู ถือไว้บ่ให้กินนมไหน ถูกกัน เออ โอ้ยเฮ็ดหยังอันนี้โอ้มีแต่เป็นหยังอันนี้ อ่ะมาเห็นเฮือนก็คิดฮอดพี่น้องเอ้ย คิดฮอดเฮือนคิดฮอดซาน มาเห็นแต่ห้อยสีมือไอ้สร้างรถเพิ่น มาเฮ็ดให้ความอยากให้ได้เฮ็ดเฮือนงามให้แล้วก็เป็นจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย คนเฮามันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาคือเพิ่นว่าอหลีเด้ เฮ็ดให้แล้วก็เล่นปบนี้เพิ่นว่าเนาะอ่า อ้าพอตู้ในรถแล้ว นั่งอยู่พี่แหละ ไม่มานั่งพี่ตู้เอ้ย
เธอมาได้ดิ
<laughs> มานั่งก่อนพี่น้องมานั่งอยู่นี่
มาได้ล่ะ นะ
ไม่เอ้ยมาพี่กินข้าวแล้วบ่ตู้
อืม
สบายดีเด้อ
สบายเอง
กินข้าวแล้ว
กินแล้ว
กินกับหยัง
กินกระปู
เป็นตามีแห้งเนาะข้าวก็กระปู
กินกระปูแล้วไปขุดวานเลย
โอ้ยไผไปขุด
เจ้าของเองนี่เลยไป
เออได้หลายอยู่บ่
ได้กระปูชิบโต
อืมได้กระปูสิบตัวนี่ได้กินกับหยัง
กินข้าวรักมัน
โอ้ยไปไปอยู่น้ำพ่อมันซะมันใหญ่เสียวมาชงดอก
<laughs> มาอยู่บ่นาง
ไปไปอยู่น้ำพ่อนะลูกเนาะ
เอาบ่นงบัวไหม
เบิ่งแน่เชื่อหลานก็บ่ชัก
<laughs> เอาห้ากระนงวานนี่
<laughs>
ไม่ได้ชัก
มายามใดกินข้าวที่ดอกกินข้าวที่ดอกโอ้ยกระบาบดี
กินข้าวได้รอกนู่นนาง จำอองกระปูนู่นล่ะกินกระปู
เขา อืมใช่
ขุดกระปูแล้วก็จำอองมันกิน
อืมกระบะกระเบาะไปช่องเบิ่งเฮาสิเอาเมื่อให้ท้องชัยช้าให้มันท้องชัยเลี้ยงใหญ่กว่านี้ให้มันเอามาชงเลี้ยงก็บ่มีบ่
อ๋อ แม่มันแม่มันบ่ให้แม่มันโทรมาว่าไหนว่าให้
บ่ให้แล้ว
ก็ว่าให้พร้อมบ่
บ่เห็นสิมาเลี้ยงเงินคำก็บ่เห็นสิมาเลี้ยงลูกป้าลูกอยู่บ่อีตนลูกนี่น่ะเบิ่งได้ลูกหมู่พ่อแม่ไปหาเงินได้กินอิ่มนอนอุ่นอันนี้โตเองไปหาเงินผัดลูกอดๆอีกอยากอยู่ให้พ่อเขากว่าให้เขาเอาเมื่อเลี้ยงคันไปอยู่พุ่นนี่บ่แม่นว่าเว้าเลยพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็สิสะอาดสะอ้านกว่านี้อันนี้เบิ่งแหน่คือเห็นนั่นแหละบ่แม่นว่าเว้าดอกตู้เอ้ยคันว่าเมื่ออยู่พุ่นน่ะไม้นี่สิเกลี้ยงสิงาม
บ่ <laughs> งามก็ยาไปเลยนะ
<laughs>
งามละเอียด
อันนี้ได้เบิ่งแน่น่ะคนงาม
อันนี้ ขี้ลายก็ยา
น้ำก็บ่อาบให้หลาน
ขี้ลายก็ยาไปเลยนะ
เอาให้มันไปเล่นพู้นให้ลงไปเล่นเบิ่งในท้องชัยเอ้ยมาลักเอาโลดไม่ตู้เราบ่เห็นดอกไม่ตู้ไปมันอยู่ผู้เดียวนะมันลักไปโลด
มันไม่ได้ไปเพลียวมัน
<laughs>
มีดอกโพดอกชามัน <laughs> เบิ่งเด้อเขาว่าน้องเจ้าหุ่น
เบิ่งคือเก่าแล้วเทื่อผู้ย่างเลยผู้โจรมาเอาก็บ่เห็นแล้วเจ้าน่ะเห็นบ่ซุมื้อนี้เขายังข่าวจับโจรอยู่
เมื่อเมื่อมันจะไปมันไป
ตู้ซุมื้อนี้ก็เขาข่าวโจรจับเด็กน้อยอยู่ระวังเด้อ
ไม่ได้ปะมัน
อย่าเฮ็ดลูกอย่าไว้ไว้บ่เอาบ่เอาเอ้ยมันไปเล่นไปเล่นผู้ลูกไป
จะมัน ติปะติปะ
ไปไปเล่นนะลูกเด้อไปเอามะเขือมาให้แม่ไป
apa ติละ ไปได้ละติติติ
เอามะเขือเด้อน้อย
ไปได้
ไปเอาซีนกับขนมเด้อ
ไปได้ไว้ไว้ ไปกระปังวะละล่ะ
มา ซีนซบอันนึงกับขนมซบนึงโดโซ
ไว้ บอกคนหูปะ ไปกันปะ
นี่นั่งนี่นั่งนี่ไว้ขันอยากขนมมานั่งลงนี่นี่นี่อย่าดื้อท่านบ่ให้กินได้ อืมเออแม่เพิ่นโทรมาบ่ให้ให้มื้อใดสิมาจ้ะไวว่าขี้ตัวได้เลยว่ะ
วันที่หนึ่ง
น่ะ
มาที่วันที่หนึ่งจากมือยังจากมือ พอก็ไปจักขมวน
เบิ่งสิเบิ่งให้
อ้าวมึง จักมือใด
มื้อนี้นั่นหากับวันที่ยี่สิบสี่
เช้าหามาอื่น
สหาอื่นนับไปอีกอีกอาทิตย์หนึง
ยังอาทิตย์หนึง
เออนับเอา เดี๋ยวสิมาไหว้ขะดองใช่บ่เพิ่นเว้าน่ะ
อยากนำเขาเขาก็ไปจักขมวน
อ้าว เฮาได้ยินนั่นไว้เว้าว่าสิมาไหว้ขะดองว่าซั่น เออเพิ่นเว้า อย่างเด้แม่กับลูกพากันเลาะมาแต่ทางใดเด้อะนะ เฮ้ยเนาะ คนบ่มีเวียกบ่มีงานหาเลาะลิ้นมันยังคือทานเต็มเพื่อนนึง อืม มาแต่ไสอะนะ มาแต่ย่างลิ้น ไปหลิกไปถือข้าวถือน้ำก็ท่าชี อืมโอ้ลูกหล่าข่อยอื
มันมันยานบักอันนี้เตมัน
ม เอาปิ้งให้หลานกิน
มาก็ได้ไอ้น่ะ
ถูกกัน
ทุกไว้ทุกไว้
ถูกกัน ปิ้งให้หลานกิน เอาไปแล้วไปแล้ว
มาก็ได้เด้อ
มาจะลิ้น สีชัยก็ไปลิ้นอืมปูปิ้นใช่สเตลนี่ อ่าชื่อมือนี่จะเป็นแต่งตัวซิ่งเนาะ เออ เอ้ยหัวไอ้อ้อยอ้อยแต่งตัวซิ่งนี่หัวไอ้อ้อยอันนี้เออมาจะใช้สีชัย ผู้ มาแกะขนมกัน เฮ้ยเมื่อยน้ำลูกน้ำหลานนี่เด้ ฮะ
ยันน่ะมีลานลาย
มีลูกมีหลานหลายปันแล้วทุกกันเออ
<laughs> มีลูกลาย
มีลูกมีหลานหลายเลี้ยงบ่ไหวเอาลูกอ่ะทุกกันทุกกันลูกทุกกันเออ
เลี้ยงบ่ไหวดอกลูกลานลายน่ะ
อืม เอาไปเมียนกินอีก มาแต่ละลิ้นเราไปหาหน่อไม้ที่ดอกไผ่กะตาเอ
หน่อไม้
อ
เอาล่ะอันนี้ไปเชื่อไหนอ่ะ
มันยังคือว่าทานเต็มกระสอบเอ้ยเต็มอะนะเจ้าซื้อหรือว่าทานไผอะนะ
นาง
ถูกมาขาย
ซื้อมาขายซื้อเพิ่นสอบเท่าไดฮะ
สองเจ็ด
บัดมาขายเด้บัดนี้
สองแปด
อะโกย เจ้าคือเอาขึ้นไว้เฮือน
บ่มีบอนไว้
อืมอืม
สิไว้ตัวหน้าแล้วมันบ่ดำเบิดไว้ข้างๆนั่นเด้ นี่เด้ไว้ข้างนี่ตัวหน้าออกลงไปสิ
ยามมันแดด
โอ้ สิเดะเด้บอนบอนอันนี้เด้บอนทวนมานี่ฝนบ่ตกดอกยามนี่ โอ้ซื้อทานน้ำไผ
นำอ้าย
อื
เก็บถ่านนำเพิ่น
ม
เก็บถ่านนำเพิ่นเห็นมันงามก็เลยซื้อมาไว้
คือบ่ซื้อบ่ขอซื้อน้ำเพิ่นนั่นเซา เซาอัน หามาขาย
แต่เต้นกระมุยไม่ไอ
อืมซื้อน้ำเพิ่นเซาเจ็ดสิมาขายเซาแปด อืมแม่นหยังแม่นหยังแม่นหยัง บ่แกะแกะ
นี่อ่ะ
อืม
ซื้อมาไว้ใช้เห็นเพิ่นว่า
มีผู้ซื้อก็ขายดิ
โดยเพิ่นว่าสิไปไทยข้อยลงไปเก็บถ่านนำกัน
อืม อ้ายผู้ใด
เกี่ยวบ่ไล่ฮะ
อืมอืมอืม
อืมยับมาพี่อยู่ไกลกันแท้มันบ่เข้านี่
เด้
อาเนาะสีชัย
มาไม่แกะให้
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
นี่แล้ว
ปิ้งซี้นหมู
อื
ไม่
มอืม
โอ้ยเสือแข้งอ่ะใส่ถุง
มามามาแม่แกะให้มาดื้อเด้อแม่บ่ให้อีกเด้อลูกเด้อคันดื้อเด้อ
อืมอืมอืม
เออไว้กินกินน่ะกินแล้วทิ่มนำบ่ได้กินแล้วเจ้าก็กินแน่ผู้เฒ่าก็ได้อืมลูกสาวเพิ่นสิมาวันที่หนึ่งพู้นน่ะใหญ่
กิน กินเจียวก็ปนปนกับปูเจ้าเนี่ย
อา
เขาเอาไว้นอนอยู่
อดเอาลูกสาวมาก็ได้กินของแซ่บดอกอืมเดี๋ยวผลมามันก็ซื้อลาบซี้นมาสู่กินดอกบ่ให้เขาไปเลี้ยมาบัดนี้ อยู่เลี้ยงลูกนี่ว่าสิพ่อมันเอาก็บ่ให้ ลูกสองคนน่ะให้มันไปเลี้ยงกว่าปันกัน <laughs>
ไอ้
แต่แตวยังปันกันเลี้ยงเนาะแตวเนาะลูกเราก็ยังอยู่พู้อันนี้อยู่พี่
แคบบ่ล่ะ จูน้ำมักทองบ่ เอาน้ำมักทอง
น่ะเห็นบ่ไปฮะ
เอา กาย
น่ะเรายังปันกันเลี้ยงผู้ผู้หนึ่งอยู่ผู้ผู้หนึ่งอยู่พี่มันจะใหญ่ไวมันบ่งำกันคือกกไม้แล้วกกไม้อยู่งำกัน
มามามา มาแล้วคนโง่
ฮะ
ให้พวกเลี้ยงว่าน่ะคนโง่
โอ้ผัวกับพ่อเขา
พ่อก็มาให้นะ
โอ้ยเอามาอีกสามคนเนาะหนได้มาให้เราเลี้ยงนี่มันบ่พอนี่ใหญ่เลยนี่เออเอามาให้ผู้เราฉลาดเลี้ยงนี่
<laughs> บ่ให้เนาะล่ะ
<laughs> บ่มีกินเลี้ยง
อยู่สองคนเพราะเอาผัวตอนพ่อจอย
ฮะ
บ่า
เออ
โหคือเราไปมาลำ
แล้วว่าผู้ใดเอาลูกให้พ่อมาเลี้ยงน่ะโง่ป้าเราว่าเจ้าโง่เด้เจ้า
อืม บ่แม่นใหญ่แล้วบ่เดี๋ยวนี้
<laughs> อันนี้แล้วเขาเอิ้นคนฉลาดแบ่งกันไผก็ฮักเนาะ
<laughs> บ่แม่นใหญ่เป็นพ่อบ่าวแล้วบ่ลูกเจ้าเดี๋ยวนี้
เป็นแล้ว
เป็นแหน่ใหญ่อะเนาะมาอยู่
อืม
ใหญ่แล้ว
ปีกายนี่แต่ผู้เดียวยังสิเป็นลมเลยแต่ว่า
เดี๋ยวมันก็แห้งแล้ว
อา
จับบ่
อันน้องเจ้าอยู่น่ะอยู่อันบ้านหยังก็
ละลาย
ยังอยู่นี่บ่อันที่เขาเจ้าไปถ่ายฮะ
โดย
เจ้าก็ได้ติดต่อกับเลาอยู่บ่
บ่
บ่ได้ติดต่อก็แต่ไปกับข้อยแต่กี้พู้นบ่
ปืนลาบแล้ว
ลาบเลย
<laughs> เกือบสิเอาตัว
เกือบสิเอาตัวบ่รอดเอ
ตัวบ่รอด <laughs> ลาบแล้ว
อ เลาใหญ่แล้วเดะเดี๋ยวนี้ใหญ่เป็นสาวเลย
โดยใหญ่แล้ว ไปไป
อืมเอาไปลูกไปไปหามชวนน้องไปเล่นนะลูกไปไปเล่นนำอ้ายไปพู้นน่ะอ้ายพาไปเก็บมะขามหวานเด้อ
ไป
เก็บมะขามเด้อลูกเด้อเออไปพาน้องไปเก็บมะขามไปไปไปนำอ้ายเด้อลูกเด้ออือถือเกิบถือเกิบเอาเกิบมาแต้ว
ไปเล่นไป
เอาลูก
เก็บมะขามนำอ้ายเด้อ อืม
ไป
ไปเก็บมะขามเด้อลูกเด้อพุ่นเด้อ
ไปไปเก็บมะขามไป
ไปไปน้ำอ้ายเด้อ
ไปไปไหมไป
เอามะขามหวานเด้อไปไหมเก็บ
ไปไหมไป
เอาไหมอ่ะ
มะขามแล้วลูกเด้อไปบัดนี้อืม
หันไม่ไปละ ลาบแต่เท่านั้นแหละลาบเลย
อืมว่าลูกลูกผู้นั่นน่ะแบบลูกพ่อผู้นี้บ่
โดย
โอ้
ลูกหลา
ลูกหล่าพ่อผู้นี้
แม่น
อืมแต่ว่าแม่แม่เดียวกัน
โดย
โอ้พ่อน่ะลูกพ่ออันที่เลี้ยงเจ้านี้แล้วมีลูกจักคนก็พ่อผู้นี้ข่อยลืม
แม่นบ้านตะกอยโคกคนหนึ่ง
สี่คน
โอ้
เป็นชามคน
ผู้นี้ เว้าไปคนละทาง
เป็น
สองคน
แล้ว
ช่อง
อย่ามาพี่อย่ามาพี่
ปะอยู่บ้านตะกอยโคกคนหนึ่ง
อย่ามานี่เว้ามันบ่ได้ยินแน่ปานผู้เฒ่าฮูดี
เออ
<laughs> ขอโทษขอให้
เรียกว่าเอาพอธนไปช่อง
บ่อันนี้นั่นเว้าเรื่องน้องชาวเล่าเดี๋ยวนี้
เออ
น้องเราอยู่บ้านนาไรว่าลูกพ่อนี่บ่ว่าถามเราว่า
เนาะแม่นเห็นแม่นเนาะ
เออแม่นสี่คน
ผมมีลูกสี่คนผู้ชายสองหญิงสอง
โดย โดย
โอ
ข้อ้ยบ่ติดต่อเพราะว่าข้อยเมื่อยามเพิ่นตอนนั้นเขาเจ้าว่าข้อยสิเมื่อยั่วเอาน้อง
อีละมุดอีลำคาญ
โอ
แต่หันมาข้อยเล้ยบ่
เฮาก็คิดฮอดเนาะ
ผู้ชายสองยิงสอง
คิดฮอดอยู่แต่บ่ติดต่อ
อืม
คิดฮอดอยู่น้องแต่ละคน
ใหญ่เป็นสาวเด้เด้มื้อเด้อมี เอฟ ซี แล้วส่งมาให้ข่อยเบิ่ง
ห้าแล้วบ่ สิบห้าปีนี้ละ
เฮาไปปีกายนี่ได้เนาะ
โดย
อ่าใส่บุเบิ่งก่อนข่อยว่า
ก็ดีใจนำที่เห็นผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้
เออเห็นอยู่เนาะอี
ก็เฮือนหลังนั้นก็เฮือนแต่ข้อยไปหาเงินพู้นแหละ
อันหลังนั่นน่ะบ่
โดยไปหาเงินประมาณปีหนึ่ง้ได้เงินห้าพันก็ได้เฮือนหลังหนึ่งโลด
โอ โอ้ได้เฮือนหลังนั้นเงินเจ้าบ่ซื้อน่ะ
โดย แม่นเงินข้อย
โอ้ที่ว่าอันขึ้นโค้งแล้วบ่ทันได้แล้วไหน
โดย
อืมอืมๆๆ
หั้นแหละสมบัติแรกที่ข้อยไปไปไทย
อืมได้ทั้งแม่นเบิดเลย
ประมาณปีหนึ่งโดยประมาณปีหนึ่งก็เลยได้เฮือนหลังหนึ่ง้
โอ อืมๆก็เลยว่าเฮือนหลังนั้นน่ะสิปะให้น้อง
ในความทรงจำ โดยปะให้น้อง
เออเป็นดินตัวนั้นน่ะมันเป็นดินมูลบ่หรือว่า
ดินมูลแม่
ไปไปเล่นมาเนี่ย
อ๋อเป็นดินมูลแม่แล้วเจ้าตั้งเฮือนหลังนั้นขึ้นแล้วสิปะให้น้องเลยแล้วเฮือนหลังนั้นน่ะจักคนสิได้อยู่บัดนี้คันว่าเฮ็ด
เดี๋ยวตีกันเด้อ
ก็มีแต่น้องลาหั้นแหละ
บัดผู้ที่เลาเอาผัวนี่เลาอยู่ไสซะ
อยู่ดงกึม
เออเลาอยู่นำผัวพู้นน่ะแต่ซุทุกมื้อนี้น้องหล้านั่นนอนอยู่นำน้าสาวคือเก่าบ่
โดย ก็คือสิ
เฮาก็บ่รู้ติ
โดย
อืมข้อยหลงทางแล้วข้อยอยากเข้าไปหาเลาอยู่มีทางผู้ใหญ่เพิ่นน่ะไปเยี่ยมเบิ่งแหน่เด้อเลาว่า
อืม
แต่ข้อยนั่นข้อยบ่จื่อทางไปข้อยยังคิดอยู่เดี๋ยวนี้
ก็คิดอยากไปอยู่คันว่าน้องน้องอยู่อยู่บ่อนหั้นคันน้องอยู่บ่อนอื่นหั้นบ่กล้าไปเพราะว่าปีแล้วนี่เคยไปแล้วเจอปัญหาใหญ่เกือบสิเอาตัวบ่รอดก็เลย
อืม อื ม อือๆ บ่อันนี้เราไปแบบว่าเราไปเยี่ยมน้องซื่อๆเราก็มีแต่เราก็บ่ได้ว่าสิไปเอาน้องเอานุ่งหั้นนะ
โดย แม่น
เออเราก็อยากไปเยี่ยมไปยามน้องเราอืม
ก็อยากไปอยู่ไปแต่ปีแล้วนี้แต่ปีนี้บ่ได้ไปซ้ำ
อื มมันมีโอกาสจั่งไปเนาะ
โดยคันมีโอกาสก็อยากไปนำแม่หั้นล่ะ
อืมอยากไปบ่ไปบ่ซะ
โดย ไปก็ไป
<laughs>
อยากไปหั้นแหละคิดฮอด
เออแต่บ่รู้ว่าเลาสิอยู่เรือนหรือบ่
ก็คือสิอยู่อยู่ช่วงนี้บ่ได้ไปไส
อื มอยากไปเยี่ยมอยู่ติ
โดย
อืมๆๆ
คันหมดเดือนนี้ย้านเพิ่นไปตัดอ้อยคันช่วงเดือนนี้เพิ่นสิอยู่
อื อืมอืมอืม
ช่วงหนาวนี่เขาบ่บ่ไปตัดอ้อยหนาว
อืมอืมอยากไปก็ไปฟังเบิ่งก่อนอืมเบิ่งสิ
เบิ่งคลิปหลายคนไปถ่ายเพิ่น
เออเห็นน้องเลยเออดีใจติ
ดีใจเห็นน้อง
โอ้เฮือนหลังนั้นน่ะเจ้าเป็นคนตั้งขึ้นเอง
โดย
เออจักปีแล้วน่ะ
ตั้งแต่เบิ่งประมาณอายุข้อยเก้าปีนี่แหละประมาณเก้าปี
ก็อีหล่านั่นเก้าปี
อายุข้อย
อายุเจ้าเก้าปีเจ้า
ประมาณเก้าปีเรือนหลังนั้น
เจ้าคือ เออเฮือนหลังนั้นประมาณได้เก้าปีโอ
เออตั้งแต่ตั้งแต่
้เจ้าก็สิประมาณซาวกว่าๆเนาะ
บ่ตั้งแต่อายุข้อยเก้าปีเรือนหลังนั้น
เอาไผเป็นผู้ตั้ง
พ่อเฒ่า
โอ้เฮือนพ่อเฒ่า
โดยเรือนพ่อเฒ่าแล้ว
เอาเจ้าตกลงเฮือนเจ้าตั้งหรือเฮือนไผตั้งอันนี้
เรือนพ่อเฒ่าตั้งแต่ประมาณอายุสิบปลายปีเก้าปีสิบปีน่ะข้อยไปไทยไปได้ประมาณปีหนึ่งก็เลยฝากเงินมาให้แม่
อื ม อ๋อ อื
เห็นแม่เพิ่นบอกว่าพ่อพ่อเฒ่าสิขายเรือน
ม อื
แต่งลูกไผ่เพิ่นว่า
ม ช่วงเจ้าไปไทยอันอายุจักปีช่วงนั้น
ประมาณสิบเอ็ด
เจ้าคือสิไปแต่น้อยแท้
น้อยหั้นแล้วเมื่อมามานี่
เจ้าไปนำไผอะน่ะ
ไปไปนำในนาข้อยมายอดข้าว
เขาบ่มาดอก
น้อยๆส่ำเขาเอาไว้นี่
โดยซ้ำเอาไว้หั้นแหละ
อาโกไปเฮ็ดหยังอะน่ะ
บ้า
เฮ็ดงานบ้านถู
อยากว่า
โอ้เจ้าไปแต่น้อยๆได้ได้เงินห้าพัน
บ้านซักเครื่อง โดย
เลยฝากมาสมทบเฮ็ดเรือนหลังนั้นเด้อ
ซื้อ
ซื้อ
ซื้อพ่อเฒ่าขาย
โอ้เรือนหลังนั้นพอเฒ่าปลุกแล้วเลาขายห้าพัน
โดย
โอ้โอ้ๆอาเข้าใจ <laughs> เลาบ่
จั่งซั้นเขาก็บ่ให้เงินห้าพันแล้วเฮ็ดเวียกได้ปีหนึ่ง
อืมได้ยินอยู่บ่เว้ากันนี่ได้ยินนำอยู่
เหม็น
อืมได้ยินอืม
เขาบ่มาแล้ว เขาอยู่พลชนกสบายแล้วเคยเขาสิมา
บ่ได้อยากบ่ได้อยากให้เรามาถามข่าวซื่อๆ
เออถามเขาก็เขาบ่มา
อืมถามข่าวถามข่าวบ่มาก็บ่เป็นหยังคนเฮาพี่น้องน่ะสายเลือดเดียวกันน่ะตัดกันนี่ใดก็บ่ขาด
เขามาแล้ว
บ่ขาด
สิร้ายสิชังปานใดก็คือกันตัดบ่ขาดดอกแต๋วเอ้ย
โดยข้อยบ่ตัด
อืม อืมไผสิตัดเฮาก็อย่าเฮาบ่ได้ตัดเขาเนาะ
ข้อยบ่ตัดบ่ขาด โดย
อื
เห็นว่าเราบ่ได้ติดต่อบ่แม่นว่าเราสิบ่คิดฮอดคิด
ม
แล้วแม่มันอยู่ในเฮือนนี่
ฮอดหมดคุคนน้อง
แล้วก็ ถ้าว่ามีโอกาสเราก็จั่งไปเยี่ยมไปยามเนาะอืมเราก็บ่ได้เครียดบ่ได้ชังไผเนาะ
อยากไปอยู่แต่ว่ามันยาก โดย
อืมอย่าเพิ่นญาติพี่น้องเราก็สิบผู้อื่นดีนะบ่ส่ำพี่น้องเราชั่วเด้อแต๋วเด้ออืมญาติพี่น้องนี่ถึงเพิ่นสิเครียดสิร้ายเราก็คันเราไปหาเพิ่นเพิ่นก็ยังนั่นนำเราคือเก่าคันแนวใดเราพึ่งเพิ่นได้เราพึ่งเพิ่นก็ยังให้โอกาสเราคือเก่าเอื้อยน้องน่ะ
โดย โดย
อืมผู้อื่นนี่เพิ่นยังเว้าสิบผู้อื่นดียังบ่ส่ำพี่น้องผู้หนึ่งชั่ว
โดย
อีหลีเดะอันนี้ค่ะ ตามความคิดข้อยดอกหวา หากความคิดคนก็แล้วแต่ละบุคคลเนาะ อืม
ข้อยเคยติดต่อน้องอยู่
เออ
ละมุดเพิ่นโทรหาเอื้อยมีบ่เงินน้องเจ็บท้อง
อื
น้องสิไปหาหมอ
มน้องผู้นี้นี่บ่
บ่ผู้เอาผัวพุ่นข้อยก็เลยว่า
โอ้
เจ้ามีผัวแล้วน้องเอ้ยเจ็บท้องเจ็บเป็นไข้ได้ป่วยก็ให้ปู่ย่าพู้นแหล้วเบิ่งข้อยก็ว่าซี้
เอื้อยก็บ่มีติ
ข้อยว่าเอื้อยบ่มีบัดผู้อ้ายอีกโทรหาเอื้อยมีบ่เงินสิยืมแหน่ลงทุนขายกะแล่มโอ้ยข้อยว่าบ่มีแล้ว
เอื้อยก็อยากลงคือกันติ <laughs> เออ
ก็เลยตัดปัญหานั้นออกก่อน
เออ เราก็ก่อนสิช่วยผู้อื่นเพิ่นยังเว้าอยู่ให้ช่วยตัวเองซะก่อน
โดย
เออ ช่วยเขาเบิดแล้ว เพิ่นยังว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด
โดย
คันเราไปให้หมู่แล้วเราเด้บัดนี้ เราสิเอาไส เราช่วยก็ส่ำเราช่วยได้เล็กๆน้อยๆ ส่ำตัวใดที่เราให้ได้เราก็ให้ คันเราไปช่วยเบิดแล้ว คือผู้เฒ่าเพิ่นบอกแหละเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดว่าซั้น
โดย
เอ้า ให้เขาเบิดแล้วบัดเจ้าของสิกินบ่มีบัดมากินแจ่วกะปูแม่ตู้
คิดเที่ยวกระปู
ห่าน ซี้แหล้ว
ปะ
เออ
ปะกระปูแล้วก็แกงทำไม
ห่าน ปลากะปูแกงหน่อไม้เลาว่า อืม ก็เลยอั่น
ไม่ยัง
ซื้อชิ้นแห้งหั้นมาให้ปีใหม่
อันนี้ไว้ไปหากบแล้ว
โดย
สิไปหากบอีก
เอาไว้ไปแล้ว
โอ้ ไว้ไปแล้วบ่ได้ลงเรียนบ่ซั้น ฮะ บ่ได้ลงเรียนบ่
ไม่เห็นนะครู
แม่ครูหนาว
ไม่เห็นเขามา
แม่นอยู่บ่ บ่แม่นเขาลงแซวๆอยู่บ่จัก
บ่อยู่ซื่อๆได้นะไม่เห็นนะครูเลยเห็นเห็นเห็นรถรถเขา
อื ม
ย้านมันหนาว
อืมๆๆ ข้อยก็คิดว่าสิเข้าไปหา
ยันเขามีเวียก
ไปหาน้องเจ้าแหละ แล้วข้อยก็สิเข้าไปแก้งก้อพู้น ข้อยสิไปเวียกทางพู้น ข้อย ทางทางพู้นมันอยากกระตุกกระตักนี่ ข้อยก็เลยว่า เออ ไปทางพี้ก่อนว่ะ ทางพี้ทางมันสิ
โดย
สิสบายกว่า แต่ว่ามันก็สิยืนกว่าหน่อยหนึ่ง แต่ว่าเส้นทางมันแล่นมันได้ช่วง
โดย
ไปทางพู้นน่ะมันปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กหั้นนะ เออ ก็เลยว่าปะไปทางพี้แหละว่ะ
โดย
ก็เลยว่า เออ แวะมาแล้วบ่เห็น ก็เลยเห็นแม่ตู้ก็เลยเข้ามานี้ อืม ว่าสิแวะมา อั่น ถามเบิ่งเจ้าหั้นแหละว่าเพิ่นยังอยู่บ้านอันเก่าบ่หั้นนะ อืม แต่บัดนี้มันมีป้ายอยู่ติเนาะ
โดย มีอยู่ต่อหน้าโรงเรียนหั้นแหละ
อืม เออ เข้าไปลึกเติบเลยเนาะ เราไปตอนน่ะ
โดย
เราทะ
อะอันนั้นตอนเราไปตอนนั้นอยู่นา
อันนี้เพิ่นเข้ามาบ้านแล้วเดะ
อันนี้อยู่บ้านต่อหน้าโรงเรียนใกล้วัดไปหน่อยหนึ่งต่อหน้าโรงเรียนเลย
อืม อือๆๆ
มีอยู่ดอกห้องน้ำอยู่ทางหน้าเรือน
เออ ข้อยจนบ่จื่อ ข้อย อ้าว คือใหญ่ไวแท้ข้อยว่า เบิ่งเด้อ
คือสิแม่นสิบห้าปีนี้
เบิ่งเด้อข้อยเบิ่งก่อน ใหญ่เป็นสาวแล้วไดแต๋วเอ้ย
โดย
อยากเห็นเลาซื่อๆดอกข้อยก็
เราไปปีแล้วนี่สิบสี่ปีนี้ก็สิบห้า
เมื่อเฮ็ดในในเมืองก็บ่จักหรอกเขาเขาใหญ่ละแต่กี้เขายังน้อยโห
เบิ่งเด้อสิเบิ่งกัน รู้แหล้วแต่เรายังบ่จักไผซุมื้อนี้
นี่เขาใหญ่แล้วบ่จัก
เด็กน้อยขึ้นใหม่ซุมื้อนี้บ่ได้รู้ได
แต่กี้เขาอยู่ในนี่ อยู่ถึงหูเฮือนเขานี่
อืม
หลายแสน
อืม เบิ่งสิให้เบิ่ง ข้อยเห็นข้อย
ข้อยเบิ่งแล้ว
เออ
ก็น้องข้อยนี่ทุกข์หมดคุคนแต่ข้อยบ่แนะนำ
อืมเพราะว่าแล้วแต่บุญของไผบุญมันเนาะ
ข้อย โดยข้อยก็ย้านข้อยหั้นแหล้ว
อืม
จะได้สิเป็นมาอ้าวเป็นนำเจ้าแนะนำ <laughs> คณะข้อยข้อยก็
อืม เด้ อันนี้ล่ะว่ะ
โดยแม่น
เออโอ้ตอนเราไปหาตอนนั้นนี่น้อยหนึ่งเนาะ
น้อย
เออเรือนหลังนี้บ่
โดย
เออ
แต่บิดหั้นเรือนสูง
อืมๆๆๆ
สูงมันนี่ละย้านล้มแหน่มัน
อื
มอดกินแหน่เลยตั้งเป็นเรือนน้อยเอาต่ำลงอีก
ม อืมเพิ่นตั้งลงแนวนั้นเนาะ
โดย
อืมๆๆ
เรือนสองห้อง
อืมนี่เด้อันนี้ล่ะว่ะ
โดย
เออหั้นเด้
แล้วเพิ่นก็อยู่เรือนน้าบ่าวหั้นแหละข้าง
เออตัวใดเรือนละบ่าวน่ะ
ๆนี่ข้างๆติด
ตัว ตัวผาเหี้ยนี่
โดยอันนั้นน้าบ่าวลาแล้วก็ขึ้นอีกเทิงหนึ่งก็
เออ โอ้นอนอยู่เรือนหลังนี้
โดยคือสิแม่น
เอออืม
ตายเรือนเพิ่นดีพู้นแหล้วจั่งไป
อืมเห็นน้องแล้วก็ดีใจเนาะ
ไปอยู่ โดยจะได้ไปช่วงนี้จะได้สิว่าเอื้อยมาขอเงินนี่ยุ่งอีกแล้ว
โอ้โฮ
โอ้ย
ให้แม่ตู้ซ้อนท้ายเด้เนาะ
เปลือยโอ้ยเปลือยจับเราอย่างเงี้ยเลย
มันหยังน้อบาดนี้เปรอะประบัดนี้
กูลักไล่เลย
คันให้ ตู้คันให้ช้อนท้ายสิช้อนบ่
บ่จ้างให้ช้อนยังบ่ช้อนเลย
ช้อนกอดเอวเขาเหาะโลด
ไปคุย บ่บ่บ่จะให้คุยตกบ่ได้ค่อยสิไปเว้ามัน
เว้าได้ไดด่าเขาแล้วเขามัก
โอ้ยก่อน กูบ่มัก
อืม ให้เจ้าเว้าแนวนี้วานนี่ชูคือขับไวกูนี่มื้อนี้ชูคือขับช้าแท้สิเด้อ
ลักไล่ ไปว่านอนกลางคืนก็จนลักไล่
มัน
โอ้ย
ฮะมันหยังบาดนี้
หัวต่ำ
โอ
บ่ได้ดอกอันนี้
๊ยเนาะอ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดก็ได้ยินจากทางปากน้องแต๋วเพิ่นเรื่องน้องเพิ่นแหละเดี๋ยวสะบุญก็ว่าสิเลาะเข้าไปเบิ่งอยู่เพราะว่ามีทางอันผู้ใหญ่เพิ่นก็ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าไปอันเยี่ยมเบิ่งดูว่าอันเจ้าเคยไปหาแต่กี้เด้อันกับสาวแต๋วนั่นว่าข้อยก็เลยว่าเอ้าข้อยเข้าไปเบิ่งตอนนั้นผัดยังน้อยเนาะ
โดย
บัดนี้บัดสีเปลี่ยนแล้วหั้นนะข้อยก็เลยว่าแม่นบ่บัดนี้เข้าไปเบิ่งว่าชื่อสุดใจแล้วเนาะตอนเราไปตอนนั้นเนาะ
โดย สุดใจ
เออแล้วเพิ่นคือใส่รำคาญจ้ะ
รำคาญให้แม่ตั้งให้
โอ
สุดใจก็แม่ตั้งให้
้ อ๋อ
แม่ตั้งให้แต่เกิด
อือๆๆ อือๆๆก็สุดใจ
รำคาญหั้นเพิ่นเพิ่นได้สุดใจนี่เพิ่นป่วยเพิ่นเลยตั้งรำคาญให้
โอ้แบบเจ็บรำคาญ
โดย
โอ๊ยอย่าเอาเถาะ
เพิ่นเกิดมาแล้ว
มันรำคาญลำบากลำบนหลายก็บ่เอาเถาะ
แม่หั้นป่วยแม่เลยตั้ง
เออเอาสุดใจหั้นแหละยังดีสุดใจอีกก็โอ้บ่มักเด้
ตั้งใหม่
<laughs> เออตั้งไว้เอารำคาญอื
คือข้อยหั้นแหละข้อยเกิดเกิดมาทำอิฐนี่แซว
ม อืม
โรงเรียนก็แซวๆอยู่ข้อยก็เปลี่ยนใหม่
เออๆเออ
โรงเรียนใส่สุขสวรรค์
เออเอ้าซื้อหยังก็ซื้อดอกขอคะแนนว่าอยู่ดีมีแรงเนาะ
บ่เจ็บบ่ป่วย
เออบ่เจ็บบ่ป่วยก็พอแล้วพี่น้องเอ้ยเออเอ้าจั่งใดก็สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิลองคันว่านั่นก็สิลองแวะๆเข้าไปเบิ่งก่อนไปเยี่ยมไปยามเบิ่งก่อน
โดย
ถ้าว่ารู้จักเส้นทางเดี๋ยวสิพิจารณาเบิ่งก่อนเนาะมื้อนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็สำหรับคลิปหน้าจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะคลิปนี้ก็ขอตัวลาพระจากไปก่อนพี่น้องถ้าว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะอ่าอำลาพระจากไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อแม่ตู้สบายดีสาวแตวอืมอยู่ดีมีแฮงกินแกงกระปู
สบายดี โอ้ ย
แกงหน่อไม้ป่นกระปู
กินแกงกระปูทำไม คนเมื่อวานเนี่ยก็ไปกดได้กระปู
ว่านี่ก็ไปขุดกระปู กินแต่กระปูนี่แล้ว มันไปบ่เป็น ชัดมีตีนอยู่แต่ไปบ่เป็น
มันจะกินชื่นกินกินป่าเอามาได้ใช้ก็เงินชื่อเงินอันนี้แค่แน่ไปหักขุดเอากันมาแล้วก็หาป้นกิน
เออ
<laughs> ยังยังเขาไม่ได้
บ่ต้องไปซื้อเนาะ
เขาไม่ได้ซื้อ
หน่อไม้ก็บ่ได้ซื้อ
ว่า
อึดแล้วย้อน
อันนี้ชี้ในเฮาชื่อป้าเฮาชื่อคันมีผู้ชายเออแค่นั้นก็ไปหาไปตกอยู่น้องคน
มีผู้ชายจังได๋ก็ได้กินดอกลูกเขยมาเดี๋ยวก็ได้กินดอก
มาแล้วได้กินแล้วไปบอกมันไม่ได้จะกินน้ำเฮา
อืมเดี๋ยวลูกเขยไม่พลผ้ามาก็ได้กินแหละ
บอกมันไปกินน้ำเฮา
มันบ่กินน้ำเฮา
เคยตัวนี้ก็กินยังไม่เท่า
เคยตัวใด
เมื่อนั้น ปิดน้ำหมกทั่วตอนดึกแม่พาใครอันนั้นพัวพดทน
ไผเคยตัวใด อ๋อ
นอนได้ตื่นหนึ่งมามายังมาเมียหงใช้บักข้าวใช้บักดาว
อืม อืม
นอนอยู่ใช้เบิ้นคนลักเอาแล้วบอก
อืม